ครับวันนี้ลูกค้าเข้าเยอะเลยนะครับ X-MAX นะครับ มาเดินคอฟูนะครับอันนี้ลูกค้าเอากลับมาให้ ดูแลนะครับเดินคอฟูไว้แล้วก็ผ่าท่อนะฮะ X-MAX กับ Forza ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ทุกแบรนด์ครับในประเทศหรือนอกประเทศก็แล้วแต่ เจอปัญหาเรื่องใยแก้วหมดนะครับ ถ้าเป็นท่อเดิมเนี่ยปัญหาเรื่องใยแก้วจะน้อยกว่า แล้วก็วิ่งกว่า นะครับ ของเราผ่าเนี่ยเราเป็นระบบผ่าแบบว่าใช้พลาสมาผ่านะครับรอยผ่าข้างหลัง เห็นไหมฮะจะไม่มีรอยอะไรให้เห็นเลยนะครับ เสียงก็จะออกนุ่มนวล ครับ ให้ลูกค้าสตาร์ทให้ฟังนะครับ ครับ ฟังแบบหอมปากหอมคอนะครับ นะฮะอันนี้เรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ เป็นไงครับกับผลงาน
ก็ดีครับงานสวยครับแล้วก็ มีรับประกันด้วยครับ
ฮะ
ครับใส่ไปแล้วก็รถเสียงนุ่มเพราะครับแล้วก็วิ่งดีครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญท่อเดิมผ่าตำรวจไม่จับครับ
ครับโอ้ ครับผมแล้ววิ่งดีวิ่งกว่าเดิมไหมฮะ
วิ่งวิ่งกว่าเดิมครับ
เยอะสัมผัสได้เลยนะครับ
ใช่ครับต้นมาปลายมาเลยครับ
อ๋อ อ๋อไงก็ขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับคือคำยืนยันจากลูกค้ารายหนึ่งท่านนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะครับแนะนำนะครับ Forza กับ X-MAX แนะนำให้ใช้ผ่าท่อดีกว่านะครับ ท่อแต่งยังไงก็ไม่เหลือครับยายแก้วทุกแบรนด์ครับผมเป็นคนทำท่อผมรู้ดีครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะครับสวัสดีครับ
Premium.